ช้ายังไงก็ปิดประตูเดียวแหละช้าทุกอย่าง
พี่ก็คุยเหมือนกันพี่ก็คุยเหมือนกัน นี่ใครออกไปจากแอปเกมเปล่า
ไม่ได้ออกครับ ที่มันกดอัด มันจะช้านิดนึงขอโทษ
แบนแบบปิด
ดูอะไรล่ะ
พี่เก่งเอาแม่มดเปล่าเล่นแม่มดเปล่า
ไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่น แค่เดี๋ยวถ้าไม่เล่นไม่ว่าผมเล่นฟอร์เวิร์ด
อ๋อ มันก็ปั่นช้าดิ
พี่เล่นปืนผมก็จะเล่น อาร์ตัวนี้ก็ได้เล่นตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้น่าจะขึ้นไปเป็นห้าแล้วมั้ง
เมื่อกี้นี้ที่
ดูในโลกเล่นมาแบบได้ว่า มันเก่ง จากการกระโดดไกลเมื่อก่อนมันอ่อนแอกระโดดใกล้ เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ระเบิดมันก็เหมือน ระเบิดเล่น พอจะโดนปากกระโดดกระโดดไป ก็หลบได้
โคตรเวอร์เลยแค่นี้เนี่ย
มันอาจจะไม่ไม่เท่าแต่คือระยะที่กระโดดไปห่างอ่ะคือคือก็คือจุกต่อได้เลย
มีสปีดไหม
ไม่มีแต่ว่ามันก็มีไอ้บอทที่ถ้าปาระเบิดดำระเบิดไฟอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโดนมันก็เดินช้าอะไรแบบนั้น มันโกงอยู่ แล้วมันมันเพิ่มได้ด้วยไงได้เต็มที่เท่าไหร่หกลูกอ่ะก็เยอะอยู่ ช่วยพวกเนี่ยระเบิดไฟอ่ะช่วยพวกแบบแจกไอเกียระเบิดง่ายๆด้วยปาใส่
โอ้โห แม่งเอ้ยอยู่บ้านเล็กเลยผมอะ
ประตู
ใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
ประตูบ้านเล็ก
มีคนชัวร์นะในโรงงาน ดูไม่เคยไป
ฮันเตอร์อยู่ไหนวะ
อยู่บังเกอร์หรือเปล่า
ไม่อยู่ไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็น
หมึก
ฮะ
หมึกอยู่บ้านเล็ก
หมดอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
เช็ดเควิ่งมาทางนี้ด้วย
อ้าว โดนหลอกไปไปจ้า
เอาดีแล้วแหละ มันไปไหนแล้วภู
มันไม่ได้ มันไม่ได้หลอกว่ามันมันจะให้ปูใช้เลยแหละมันไม่ได้หลอกหรอก
ถามเฮ้ยมันไปไปจุ๊กใหม่นะ
ไม่ ไม้
ไม่ใช่สามไม้สามไม้เหรอ
ไม่ก็ไล่อยู่เนี่ย
อ๋อไล่ปูอะเนี่ย
โอเคเยี่ยมไปเลย
เอาไปแล้ว
เล่น
ขอบใจปูขอบใจมาก
โอ้ วงแตกเลย
ไม่รู้ขอบใจยังไง อาจจะตุ้ม
ส่วนใหญ่เล่นโคมไม่ค่อยได้เอาปืนช่วยอ่ะมันจะอย่างเงี้ยแหละจังหวะยิงมากกว่า
อาจจะตุ้ม อาจจะตุ้มอาจจะตุ้มผมเข้าบ้านนะ
พี่หลินบอก
เข้าเลย บ้านคือโรงงาน
เออโรงงานนั่นแหละ
เมื่อกี้กูเห็นนะพี่หลิน
ว่า เห็นว่าอะไร
แต่พี่บอกว่าใครอ่ะ
ใช่มันมาทั้งคู่เลย แต่พี่ขุดอยู่มันเลยเอาเอ
ไม่เอาผมด้วยเนาะ จริงๆมันน่าจะเอาผมมากกว่านะเพราะตัวพี่ปืนก็ไม่มีแล้วอ่ะ จะเอาดีเสร็จก่อนนะ
อืม จะออกออกมาแล้วออกมาแล้วพามาแล้ว
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเอาเลยผมพี่เล่นตรงนั้นเลยผมแล้ว
เอเล่นไหนอะ
เล่นโรงงานมันเอาหน้าปิดหน้าต่าง
โรงงาน อืม
หลุมอยู่ตรงกลางแมป
โอ้
เอ๊ะมันได้
ปั่น
เครื่องเฮ้ย
อุ้ย
ไหม
ปั่นอยู่จุกใหม่
เครื่องปูเสร็จทันปะ
ไม่
โอเค
ปูอย่าเพิ่งจุดนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเขารู้นะว่าปูจะไปอ่ะ
อุ้ยไกลนะต้องรีบมานะครับมันไกลเลย
เครื่องสามไม้เก้าสิบเครื่องสามไม้เก้าสิบ
มันไกลมากเลยผมต้องวิ่งไปตรงไหนดีวะเนี่ย อ๋อผมวิ่งไปตรงนู้นดีกว่า
ข้างหลังใช่ไหม
โอ้โห
มิกได้เครื่องปะ
เนี่ยเนี่ยเครื่องห้าสิบ
ปูอย่ารับนะปูอย่ารับนะ
กูไปตามเครื่องเดิม
ผมมาประตูบ้านนะ
ประตูโรงงานใช่ปะ
เออประตูโรงงาน
จริงน่าจะไปช่วยได้
อยู่จุกใหม่
เออเนี่ยจะมาลองแถวนี้ดีกว่า เออ
ไม่ได้อะไม่ทัน หรือจะให้ผมไปช่วยด้วยปะล่ะผมเข้าสองคน ไอ้พี่หลิไม่เข้าเหรอ
อ้าวให้พี่เข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวยัง
ไอ้ไอ้ปูปูปูมาตามเครื่องบ้านเล็กให้หน่อย
ปูเข้าปูเข้าปูเข้าก่อนก็ได้นะเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมีไทยไม่งั้น
เอาเอาเอา เอายังไง
เออเออปูปูไปตามเครื่องบ้านเล็กตามเครื่องบ้านเล็กนะผมปาระเบิดไฟให้เข้าได้เลย
เฮ้ยปูมัน
เอาพี่หลิไปไหนแล้วอ่ะ
ปูเข้าได้เนี่ยเอ้ามันค้างเหรอหลุดเหรอ
หลุดมันหลุดเฮ้ยมันกลับมาแล้ว
เออมันค้าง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 
มันกลับมาแล้ว
ดึงเลย
โอ้โหติดหนวด
กูบล็อกหลังอยู่กูบล็อกหลังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซ้ำที่พี่ลิฟใจเย็นนะ
บล็อกหลังอยู่ใช่เครื่องผมจะเสร็จแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เอ๋ระวัง
โอ้ยโคตรไว อ่านไหมเนี่ย
โอ้ยเอ๋เอ๋ไปไกลทำไม
ไหนอ่ะ
ไม่ทัน
กดกดหัวกดหัวกดหัว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว จุดได้ไหม จุด
โอ้ยหนวดทำให้จุดช้ามากเลยอ่ะ
อืม
ไปเปิดประตูนู่นไหมไหม
ใครเปิดประตูอยู่บ้านเล็กป่ะ
โอ้ยเดี๋ยว น่าเบื่อจริงเลย
มา teleport มาป่ะอย่าเพิ่งเข้าประตูเลยผมว่า
มา teleport มา มันจะไม่เห็นเลย
เออรอก่อนรอก่อนดีกว่า มันต้องมาเช็คประตูลง อ้าวว้าวมา
teleport แล้ว teleport แล้ว
งั้นมาโรงงานเลยมาโรงงานกันเลย
มาโรงงานเลยมาโรงงานเลย
สบายดีครับนี้
วิ่งโรงงานเลยครับ วิ่งตรงๆมาเลย
เอ้าไม่มีใครเปิดแล้วจะทันไหมอ่ะมันเดิน
อ่ะ
ทานทาน
ไปอ่ะ
ปูมาเปิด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 
ทานทานทาน
นี่เปิดช้า
มาแล้วนะ
ไม่ไม่มันมาเร็วจัง
ทาน
มาแล้วอ่ะ
ฮะ
โอ้ไม่ทันอีก
เอ้าปูทำไมไม่เปิดต่อ โอ้โหไม่ทัน
ไม่มันมาแล้ว
ลี โอ้
โอ้โห
หนีกันเป็นไง
ทันยังไงเนี่ย โอ้ย
ปูไปรอดึงพี่ลิ
ตัวมิกแม่งไม่ work ตอนเปิดประตูนี่แหละ
ได้เปิดช้า
เออมาไปหามิกแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วมิกระวัง
เออมาเลยมาเลยประตูเปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอหน่อยรอรอไปก่อนรอปูรอระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ปูมีไทยป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่มีใคร
โอ้โหไม่มีไทยจะรอดไหมเนี่ย
ปูเมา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 
โอ้ ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ
ไม่โดนหนวด
พกไว้พกไว้
ปูวิ่งไปหลุมดิ เฮ้ยวิ่งออกประตูดิออกประตู
อยู่ตรงมัน อยู่สุสานเอ้ยอยู่ตรงกลางเลยอะสามไม้อะ
มันไล่ปูอะ
มันไล่ปูแล้วนะ
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
ยังยังยังกลับมาที่ประตู
ปูไปหลุมตรงกลาง
ไอ้ตาแดงหมดเนี่ย
หมดแล้ว
ตาแดงหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาป่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาเลย
ไม่ได้อ่ะบอลไฟยังไม่มาว่ะ
ไม่ได้อะอย่าเสี่ยงเลย
มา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 เข้าสองคนป่ะ
วิ่งเลย
เร็วดิ
เอาไปไปไป
ไป
พี่ลิศหันหลังพี่
โอ้ย
อ้าว
อ้าวได้
อ้าวได้เฉยเลยเว้ยไปโดนอะไรวะน่ะ
เออ
โดนปู
โดนปูได้ยังไงไม่รู้เมื่อกี้
<laughs>
โดนปูไม่น่าได้
อยู่หน้ากูเลย <laughs> อยู่หน้ากูเลยแต่ตีโดนปู
เออมันเดินอยู่ข้างหลังฉันเลยมันโดนปูได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอองงเลยอ่ะ
อยู่หน้าผมเลยครับ <laughs> โดนปูได้ยังไง
ใช่มันมันเพราะมันยืนมันเดิน